300 ใบ ไม่ได้หวังรางวัลเลขท้าย2ตัวเลขท้าย3ตัวผมไม่หวังเลยไม่สนใจเลยผมหวังรางวัลที่1
วาสนาอีพ่ออีแม่อีพ่ออีแม่เอ้ย
ไฟแม่ไล่ไปเลย
ไหนมา
กูว่าศูนย์
เนาะ
ถูกยาก พลัง3คนกดสีฟ้านะ1 2 3
เฮ้ยถูก
เย้ สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับก็เป็นวันที่31มกราคมนะฮะทุกคนพรุ่งนี้เป็นวันอะไรทุกคนรู้ไหม ติ๊กตุกติ๊กตุกพรุ่งนี้ครับคือวันหวยแดกไม่ใช่วันหวยออกนะก็คือผมมาคิดคอนเทนต์มาเว้ยทุกคนรู้ไหมว่าเปอร์เซ็นต์การถูกหวยของคนเรามันเท่าไหร่ทุกคนรู้ปะทุกคนไม่รู้ใช่ไหม ผมก็ไม่รู้ กูก็ไม่รู้แต่คือได้เห็นผ่านๆก็น่าจะประมาณ 0-1% อะไรคือมันน้อยมากแล้วผมอะโอเคผมปกติอะผมจะซื้อทุกเดือนอยู่แล้วประมาณเดือนละประมาณ 1,000 ถึง 3,000 แล้วแต่ว่าจะมีหวยชุดเลขที่เราชอบหรือเปล่าเราก็จะซื้อติดไว้แต่ผมไม่ได้พูดตรงๆนะไม่ได้หวังรางวัลเลขท้าย2ตัวเลขท้าย3ตัวผมไม่หวังเลยไม่สนใจเลยผมหวังรางวัลที่1แล้ววันนี้ไว้ทุกคนผมตั้งงบไว้ประมาณ300 ใบ300 ใบตกเป็นเงินเท่าไหร่ใบละ80ใช่ไหม
8 3 24ป่ะ
300 ใบครับคูณ80 24,000 บาทแต่ทุกคนก็รู้ว่า80มันมีอยู่จริงไหมผมก็ไม่รู้นี่ครับผมก็เลยมีกงล้อมาให้พ่อค้าแม่ค้าเป็นคนหมุนว่าผมจะซื้อกี่ใบมีตั้งแต่0 1 5 7จนถึง
มันต้อง7อ่ะ
100 7เพราะว่าตอนนี้ใน YouTube ของเราครับมีผู้ติดตาม 780,000 กว่าคนนะครับผมเลยเอาเลขนำโชคเลข7มาครับผมจะใส่เลข78แม่งก็เยอะไปก็เลยใส่7พอนะอย่าลืมติดตามกันเยอะๆนะครับใน YouTube อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดเลิกติดตามแล้วกดติดตามใหม่ก็ได้นะถ้ามันไม่แจ้งเตือนคือตอนนี้ YouTube กูจะเจ๊งแล้วกูทำคอนเทนต์นี่คือกูไม่ได้กำไรแล้วโว้ยเรามาลองหมุนกันก่อนดีกว่าเนาะ ว่ามันจะส่วนมากมันจะออกอะไรลอง test ก่อน
มันจะ
test ระบบเราจะให้พ่อค้าแม่ค้าหมุนจนมันหมุนอย่างนี้นะไม่ใช่แบบหมุนแบบ อย่างเงี้ยไม่ได้หมุนอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไม่ได้เราใช้หมุนจนแบบหมุนรอบเลย1 2 3อย่างเงี้ยได้30ระบบเราออก30ประมาณ 3,000 สมมุติใบละ100นะ
อ้าว
เฮ้ย30อีกแล้ว
มันหนักตรง30ป่ะวะ
กูใส่แม่เหล็กไว้หรือเปล่าวะเนี่ย หมุนอีกที เฮ้ย
เฮ้ย
เหี้ยอะไรเนี่ย
หรือว่า30มามันกว่านี้
น่ะกูว่าแล้วมึงต้องพูดอย่างนี้กูกำลังจะพูดเลยว่า30มาแน่เลยเฮ้ยทุกคน ถ้ากูหมุนออกอีก30กูจะเปลี่ยนคอนเทนต์ไปซื้อแต่เลข30แล้วนะ1 2 3เฮ้ย มึงเป็นเฮียอะไรมาเนี่ยเฮ้ยถ้ามึงออกอีกรอบนะมันคงไม่หรอก
ไหนเอามันเป็นแรงมือกูบ้างไหม
เอาเป็นแรงมือมึง
น่
10
น่าจะเป็นแรงที่มันไม่เท่ากัน
เป็นแรงโน้มถ่วง พูดไปเรื่อย20เอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่ตลาดแห่งหนึ่งแถวบ้านนะครับ คือตอนนี้คุณรำคาญเสียงเพลงมากเลยเราเจอที่แรกที่ข้างหลังเลยใช่ปะเราเล่นคนนี้คนแรกเลยกันคือตอนนี้มันเห
โอ้ยป้าเหลือนิดเดียวแล้วอะ
ลือนิดเดียว1 2 3 4 5 6 7 8 9 9คูณ2เป็น
18
18เอง18บวก18เป็น36เองอ่ะ เริ่มเลยครับ5 ใบ ขอใหม่ได้ไหมคนแรกอ่ะผมให้ผมให้คนแรกอ่ะผมให้ เฮ้ย30ว่ะอ่ะผมให้โอเคคุณป้าหยิบอะไรให้ผมก็ได้
มันก็กี่ชุดนะ15ชุด
มีแผงมีแผงนี่แผงคนนี้ไปคนลุงคนนี้ป้าเขาบอกอาจจะเป็น
หัว
ผัวป้าหรือเปล่าไม่ใช่ใช่ไหมเอาไม่ใช่ ให้ผัวป้าอ่ะผมมีเกมให้คุณลุงเล่นให้คุณลุงหมุนเท่าไหร่ผมก็จะซื้อคุณลุงเท่านั้น หมุนให้มันหมุนอย่างนี้นะ
หมุนแรงๆเต็มแรงอะค่ะ
หมุนแรงๆเต็มแรงแล้วผมจะซื้อ เอ้า โอ้ยคุณป้าเนี่ยแบบเอาอีกทีผมจะเจ๊งตั้งแต่2 ล้านแรกแล้วเนี่ยอ่ะผมให้คุณลุงหมุนใหม่แต่คุณลุงต้องพูดคำหนึ่ง คุณลุงต้องพูดว่า คิกซี่ระเบิดถ้าคุณลุงพูดผมให้หมุนใหม่
คลิกซี่ ระเบิด
อ่ะผมให้หมุนใหม่ให้หมุนใหม่แบบนี้ก็ได้
เออ
กระดานเรามันค่อนข้าง
เฮ้ย
เฮ้ย
30
30อีกแล้วอ่ะโอ้โหกูโดนเร็วอีกแล้วอ่ะ
30ป่ะ
จับไหมผม30ใบโอเคตอนนี้เราได้มาแล้วกี่ใบนะ
30ใบ
30ใบเหลือแต่แบบ30 20
ถ้าออกนี่
0แต่ผมถูกผมมาแบ่งลงผมจะซื้อจักรยานให้ใหม่เพิ่มเป็น4ล้อไปเลยโอ้ย2ล้านแรกก็60ใบแล้วผมเตรียมงบมาประมาณ300ใบ2ล้านแรกล่อไป60แล้วโอเคไปตรงต่อไปพี่บินผมไม่มีอะไรให้พี่เล่นไปหมุนเล่นๆมาหมุนเฉยๆผมเห็นพี่ยืนแถวนี้แหละหมุนเท่าไหร่ผมให้ตังค์พี่เท่านั้นอ่ะมีแค่นี้
แต่รู้เหรอ
Oh my god!
เอาไปหมุนได้บาทเดียวเอาไปบาทเดียวเอาไปคนจริง อ่ะลุง
บาทเดียว
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับสุดยอด
อันนี้ทำตามใครวะเนี่ยที่ให้ติ๊บบาทหนึ่งอะฮะ
เอาทำตามแฟนใจร้าวครับเขาไปเวียดนามแล้วเขาให้ติปวินมอไซค์ประมาณ2 บาทนะครับคือมอไซค์อ่ะมาส่งแฟนใจร้าวเว้ยแล้วมันเป็นเงินดองใช่ไหม 4,000 ดองแล้วมันประมาณบาท2 บาทอ่ะคือเขาส่งแฟนใจร้าวเสร็จแล้วแฟนใจร้าวก็แบบว่าเรียกเขาขับไปแล้วนะส่งเสร็จเขาขับไปแล้วแล้วเรียกเว้ยแล้วเรียกแบบว่าพี่คะพี่คะแบบ feel แบบจะให้ติปอ่ะแล้วก็ยื่นให้เขา 2,000 ดอง
ด้วยความภาคภูมิใจ
ด้วยความภาคภูมิใจอ่ะคิดว่า 2,000 บาทมั้งไอสัตว์เขาก็แบบเกาหัวแล้วเขาก็ไม่ได้ขอบคุณอะไรแล้วก็ขับไปเลย แล้วมาคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณแบบไม่กี่บาทอ่ะ
บาท
เมื่อกี้ป้ากวักมือเรียกผมใช่ไหม
ให้มาช่วยซื้อรางวัลค่ะ
ป้ารู้ได้ไง
ป้านั่งมองอยู่
ป้านั่งมองอยู่โอเคผมมีให้ป้ามาเล่นนะคือป้าหมุนเท่าไหร่ผมซื้อเท่านั้น อือแล้ว
ชิบหายแล้ว
ขออีกที
เฮ้ย ขอกันอีกทีอีกแล้ว เรามีธรรมเนียมขออีกทีคุณป้า
ได้ไหมคะ
จะต้องพูดคำหนึ่ง
พูดว่า
พูดว่าอลิสอีเด็ก
อาลิสอีเด็ก
ผมให้หมุนอีกที
ไม่รอดป้าแน่
เอาให้ได้100อยากโดน100คนแรก
โอ้
50ใบเอ้ยเยอะสุดวันนี้ป้าหยิบมาเลย50ใบชุดก็2ใช่ไหมก็นับ2 25ชุดหรือว่าจะหยิบใบเดี่ยวให้ผมก็ได้แล้วแต่ถ้าผมถูกผมก็แค่แบ่งป้าผมถูกน้อยผมก็แบ่งน้อย
อ่า ครบเป๊ะเลยจ้ะ50ค่ะ
โอเคอวยพรผมหน่อยผมซื้อป้าตั้ง50ใบ
จ้าขอให้เฮงๆรวยๆรางวัลใหญ่ๆเข้านะคะ
โอเคครับเดี๋ยวผมได้ผมจะไม่ลืมมาแบ่ง
จ้า จ้าขอบพระคุณ
โอเคขอบคุณครับมาเล่นกับน้องคุณป้าก็ได้ตำส้มตำอยู่เนี่ย รอเยอะไม่เป็นไรแค่หมุนไง หมุนเลยแวะตำแป๊บนึง ไม่น่าให้เล่นเลยว่าเนี่ยคนนี้ดีใจกับเพื่อนแล้วเนี่ย
น้องหมดดีใจแทนน้อง100 ใบ
61ใบ หายไป39จบแล้วเอาไว้พรผมนะไว้พรผมอีกที
รวยๆเฮงๆนะคะ รางวัลที่ 1 นะคะ
โอเคขอบคุณครับยังไม่ได้ไปไหนเลยก็โดนแบบ200คือตอนเนี้ยตอนแรกก่อนที่เราจะโดน100ใบใช่ไหมมันมีโควต้า184ใช่ป่ะแล้วเมื่อกี้เขามีไม่ถึง100ใบลบ61ใช่ป่ะเขามี61ใบตอนนี้เหลือโควต้าอีก123ใบประมาณ2ล้านผมว่าหมดแล้วถ้าจะขอหมุนใหม่ทุกคนอ่ะ ใครหมุนใหม่แล้วก็ต้องให้พูดแต่ว่าก็ไม่อยากให้หมุนใหม่บ้างนะ คุณป้าครับผมมีเกมมาให้เล่นนะก็แค่คุณป้าหมุนให้มัน อย่างนี้ให้มันอย่างนี้เลยได้เท่าไหร่ผมซื้อเท่านั้น
ให้ถึง100ไปเถอะ
100 ถึง100ใบเถอะ100ใบก็ไม่หมดนะ
ไม่หมดก็ช่างมันขอให้ได้เยอะๆใช่พรุ่งนี้ก็ออกแล้ว
พรุ่งนี้มันก็ไอ้นี่แล้วใช่ไหม 1 2 3ขอได้เยอะๆเหอะกูอยากกลับบ้านแล้ว ผม
ลองไหมได้ไหม
<laughs> หลายคนก็บอกงี้พูดแค่ว่า enjoy ครับผม
Enjoy ครับผม Enjoy ครับผม
<laughs> โอเคผมให้หมุนใหม่
โอ้ยเบา ทิพ
50มาหยิบอันไหนก็ได้ผม50ใบจะชุดจะอะไรก็ได้50ใบ
โอ้มัน26ต้นนี่
26เหรอไม่เป็นไร26ก็26อ่ะหยวนหยวนแถมใช่ไหม
จะ ไม่
ไม่ใช่ <laughs> เอาจานแล้วเมื่อกี้ไม่ใช่โอเคโอนเอาอวยพรผมหน่อยอวยพรผมหน่อยผมซื้อ
เฮงๆรวยๆรางวัลใหญ่ๆได้มาเหมาป้าอีก
เหลือโควต้าแค่71ใบคุณป้าเล่นเกมแบบผมไหมเล่นเกมแบบไม่ได้เสียอะไรครับก็แค่คุณป้าหมุนเท่าไหร่ผมซื้อคุณป้าเท่านั้นเล่นไหมแค่คุณป้าหมุนเท่าไหร่ผมซื้อเท่านั้นอ่ะหมุนเฉยๆก็ได้ อย่างเงี้ยแหละ อ่ะเนี่ย40ใบหยิบอันไหนก็ได้ให้ผม40ใบ เอาแล้วหยิบอันไหนก็ได้ที่คิดว่าขายยากให้ผมก็ได้40ใบ40ใบให้ผม ชุดนี่มันแบบชุด5ใบเลขอ๋อเลข 8ด้วยใช่ไหม
หวยดัง ค่ะ
เลขอาจารย์
อาจารย์น็อตค่ะ
น็อตเขาดังเหรอตอนเนี้ย
อาจารย์ดังมากเลยค่ะ
ขอลุ้นอาจารย์น็อตสักอันหนึ่ง71ลบ40เหลือ31เราก็ต้องเอาเยอะสุดคือ30โอ้โหแผงแค่หมุนผมจะซื้อ แต่ว่าตอนเนี้ยมันมีเยอะสุดแค่30หมุนได้กี่ใบผมซื้อเท่านั้นแล้ว
โอ้วาสนาเด้ออีพ่ออีแม่อีพ่ออีแม่เอ
เอาอีพอ้อีแม่อ่ะไล่ไปเลย
ย ได้บ่เนาะเนาะ
กูว่า0 10ใบ
ยังดี
ยังดีกำขี้ดีกว่ากำตุด เอาอย่างงี้ผมไม่เอา10ใบหรอก เพราะ30มาเลย ผมขี้เกียจเดินหาใครเล่นแล้วครั้งหน้าถ้าทุกคนนะอยากให้ผมทำอย่างนี้อีกถ้ายอดดีผมจะ1,000ใบเลย
500ก่อนดีกว่ามั้ง
เฮ้ย1,000ใบแม่ง100,000เลยด้วยเยอะไปสัตว์
300 ก็เป็นครั้งแรกในชีวิตของพวกหนู
เอ้ยเราลืมอันนี้หรือเปล่าเราลองอาจารย์น็อตไหนอาจารย์น็อตขอเด็ดๆอาจารย์น็อตสักใบหนึ่ง
ชุดหนึ่ง
อาจารย์น็อตบอกว่าเลข8มากูว่าเอา85 85มันเคยออกบ่อยมันคงไม่ออกอ่ะผมเอาอันนี้อ่ะวันนี้หมดแล้วเดี๋ยวเราไปรอลุ้นวันพรุ่งนี้ดีกว่าว่าเราจะได้ทุนคืนไหมเราลงทุนไปทั้งหมดประมาณเราตั้งงบไว้อะจริงๆถ้าใบละ80อะเราจะโดนประมาณ 24,000 แต่วันนี้ 30,000 บวกไม่ต่ำกว่า 30,000 เราเสีย 30,000 เราจะได้30 ล้าน
ใช่ค่ะ
ทุยตอนเนี้ย ทุกคนเข้าใจป่ะผมมาเอาเงินมาลงกับหวยอะวันนี้ 30,000 กว่าบาทนะ จริงๆอะอยากทำคอนเทนต์อื่นด้วยที่มันแบบว่า ช่วยเหลือสังคมมากกว่านี้แบบว่าช่วย ผมเคยเป็นพ่อค้าแม่ค้าในตลาดนั้นไงมันลำบากเรารู้ดีเว้ยเรารู้ว่าการจะได้ทิปหรือได้อะไรมันยากใช่ไหมเดี๋ยวไว้คราวหน้าทำคอนเทนต์อะไรเดี๋ยวรอดูแล้วกันที่ไม่ใช่หวยก็ได้เนาะถ้าเพื่อนๆคิดออกก็คอมเมนต์กันมาก็ได้ว่าอยากให้ผมทำอะไรเกี่ยวกับชาวบ้านทั่วไปตลาดหรืออะไรแบบอยากให้ช่วยอะไรใครยังไงที่มันไม่แบบไม่เหนือบากกว่าแรงผมก็คอมเมนต์กันไว้นะครับเดี๋ยวเราไปรอลุ้นพรุ่งนี้ว่าเราจะถูกหรือเปล่าโอเคไปเจอกันหลับกันดีกว่า สวัสดีครับทุกคนและตอนนี้นะครับก็เป็นวันหวยออกแล้วนะครับผมก็ไม่รู้ว่ารางวัลที่ 1 ออกเลขอะไรแต่ว่ารู้ว่าเลขท้าย2ตัว ออกอะไรใช่ไหม คือเนี่ยมันแอบดูก่อนแล้วเว้ย คือป้าๆเนี่ยผมบอกว่าให้เอาเลขที่ขายยากหยิบเลขอะไรก็ได้ที่ขายยากให้นะครับส่วนมากป้าก็จะศูนย์นำกันแล้วมันออก09คือที่ยิ้มอยู่นี้ก็คือเห็นคร่าวๆอ่ะ09กี่ใบ
สี่ชุด
4ชุด
ชุดละ2 ใบ
ชุดละ2ใบประมาณเท่าไหร่
ใบละ2,000แต่เรา
ใบ 2,000 มันไม่ใช่ 4,000 หรอ
ไม่ใบละ2,000แต่ว่าชุดหนึ่งมันมี2
โหถูกก็ยากให้กู 2,000
ใบ
4ชุด ชุดละ 4,000 ประมาณ 16,000 คือผมได้คืนแล้วประมาณถ้ารวมแบบจ่ายภาษีจ่ายอะไรแบบ
15,000อะ
15,000 กว่าๆไม่เยอะหรอก 15,000 กูเห็นแล้วแน่ๆ 15,000 เว้ยคือผมดีใจแล้วคืออย่างน้อยกูขาดทุนแบบคือผมคิดว่าคลิปเนี้ยผมได้คืน10,000ผมโอเคแล้วเว้ย10,000ผมโอเคแล้วตอนนี้กูเห็นแล้ว 15,000 แบบกรอกด้วยตาเราจะมานั่งตรวจกันครับว่าเราจะถูกเท่าไหร่คือดูหน้ามันแบบมันคนถูกหวย2ตัว มึงซื้อขนาดนี้ไม่ถูกก็เฮียแล้ว โอเคเราจะมานั่งตรวจกันโอเคเราได้คอมมาแล้วเดี๋ยวเราจะตรวจในคอมกันเดี๋ยวตอนแรกว่าจะแยกตรวจแต่ว่าอยากให้ทุกคนเห็นไปด้วยคือเรามีแน่ๆครับ09 4ชุดประมาณ 16,000 รางวัลละ 2,000 และที่เหลือแม่งต้องถูกบ้างถ้ากูไม่ถูกบ้างนะแม่งจะเฮี้ยขนาดไหนเดี๋ยวเราเอาโน้ตบุ๊กมาวางตรงนี้มาเก็บโอเคเรามากรอกกันเลยดีกว่าลำบากมากท่านั่งเราเพื่อให้ทุกคนได้เห็นด้วยมันจะกลายเป็นเศษกระดาษหรือว่ามันจะกลายเป็นเงิน
ใส่ไว้ เฮ้ยถูก
ฮะ
ถูก
เฮ้ยอันแรกก็ถูกเลยเหรอ
ไม่ถูก 454 ได้ไง
3 ตัว กูได้ 20,000 แล้ว
ถูกใช่ปะ
เฮ้ย06ก็ถูก
ฮะไหน06บ้าแล้วออก09อีบ้า
ไหน
ไหน06
นี่ไง
ก็ใช่ไงก็อันนี้ถูกไงมันถูกเลขหน้า
อ้าวกูนึกว่า06กูถูกวันเกิดกูนึกว่าวันเกิดกูได้ไอ้สัตว์
454 ไม่ใช่ก็มี06ไงแต่ว่ามัน454ตรวจอันแรกไงโอ้
เฮ้ยตัวนั้นแรกก็เจอแต่ว่ามันถูกจริงแต่2อันมันก็ไม่ถูกนะแต่มันก็ถูกใช่ป่ะ
อ่ะก็ทิ้งไว้ ก็คุ้มแล้วไง
อ่ะไม่ถูกฉีกเลยไหมตรวจเราตรวจ2ตัวเลยแล้วกันไหนๆก็ถูกรางวัลที่2แล้วก็สีเขียวแบบ เคยมาครับสีเขียวอะ เดี๋ยวไม่ใช่
มันต้องมีรางวัลที่หนึ่งแน่เลย
เดี๋ยวเมียกูสนุกกับคอนเทนต์นี้แบบอาทิตย์หน้าแบบไอ้งวดหน้าซื้อเยอะนี่ไม่ไหวนะ คืออันนี้ทำเล่นๆนะครับไม่ได้แบบ
เฮ้ยอ๋อมันก็ถูกอยู่แล้วนี่อีสัตว์
อะไรมึงหลอนอะไรมึงเฮ้ยอะไรมึงเฮ้ยอะไร
กูลืมไปมันก็ต้องถูกอยู่แล้ว
อะไรไม่มีอันอื่นใช่ไหม แต่ว่าผมมองนะว่าเลขท้าย2ตัวให้น้อยไป 2,000 อะ
กูลืมไปมันต้องถูกอยู่แล้วด้วยว่ะ
ใบหนึ่งแม่งจะ100แล้วอะใช่ไหมพูดตรงๆแบบหา80อะยาก
อันนี้ก็เลขท้ายอย่างเดียว
คือ180จริงก็แบบ 2,000 มันน้อยไปเว้ยเหมือนได้ประมาณ 1,900 อะ
ทำไมมันไม่เปอร์เซ็นต์
มันไม่ได้ถูกง่ายๆไง เฮ้ย
ฮะ
ขอมั่งขอมั่งขอมั่งดิเมียผมตรวจหลังๆเริ่มไม่โดนเลยครับมันอาจจะเป็นมือผมก็ได้นะขอสัก3 ใบพอ2 3 4ไปตรวจ ฮะ
ตัวแล้ว
ไอสัตว์
ไม่ถูก
ขอแก้มือขอแก้มือ
อ่า
เอาจากสีเนี่ยมันจะมีสีด้วยนะเว้ย
อ๋อเขาจะมีแบบใบบอกว่าไอ้ไข่ให้โชคให้รวยๆองค์พญานาคประทานทรัพย์รวยรวยล้าน
นี่ครับผมเอา3สีเลยองค์พญานาคหลวงพ่อพ่อปู่ศรีสุโธ ขอให้ลูกถูกหวยด้วยเถอะถ้าลูกถูก3ใบนี้
เท่าไหร่รางวัลเท่าไหร่
ลูกจะไป
รางวัลกี่บาทด้วย
ไหว้ไปกี่บาทลูกก็จะไปไหว้ผมไม่ได้ไปนานแล้วแต่ที่บ้านไปทุกปีผมจะไปแต่ผมรู้สึกอยากไปสักการะอยู่แล้วนะอันนี้ต่อให้ไม่ถูกก็ไปครับผมพูดด้วยความบริสุทธิ์ใจเลยอ่ะอัน2ต้น ขอบคุณครับหลวงพ่อ เฮ้ยมันถูกยากเหมือนกันนะเนี่ยเริ่มไม่ถูกแล้วว่ะหวยจากอาจารย์น็อตตี้นะครับ5ใบมีเลข8นำ เดี๋ยวเก็บไว้ตรวจอันสุดท้ายอาจารย์น็อตแบบเจ๋งมาก แต่ว่าเขาบอกว่าถูกมาหลายงวดแล้วเนาะจริงๆเราควรคุยกันก่อนว่าถ้าเราถูกรางวัลที่1เราจะไปทำอะไรบ้าง
ไม่ทำปวด
น่า จะเกินครึ่งแล้วน่าจะเข้าสู่40สุดท้ายแล้ว เรามาคุยกันก่อนถ้าถูกรางวัลที่1เนี่ยส่วนมากจะ2ใบ12ล้าน12ล้านจะเอาไปทำอะไร
โปะบ้าน
โปะบ้านอย่างแรก
อย่างแรกเลย
บ้านใหม่
เออบ้านใหม่ดิ
ถ้าไอ้ใบเนี้ย30ล้านเนี่ย ผมให้ป้าคนละล้าน3คน3ล้านคือเราพูดไปแล้วเว้ยแล้วดวงมันอาจจะสมพงกันถ้ามันถูกใช่ไหม
อืม
คือผมคิดอย่างนั้น แล้วเราพูดไปแล้วเราจะให้ แต่ว่าเอา12ล้านก่อน12ล้านเนี่ยโปะบ้านไหม ผมโปะบ้านว่ะโปะบ้านเหมือนกัน
เออเนาะยังไงก็ต้องโปะอะ
ใช่มันเพิ่งผ่อน
เพื่อความมั่นคงมันต้องโปะอ่ะ
มัน จะบอกว่าจะไปซื้อปอร์เช่ก็คันละ 5-6 ล้าน7ล้าน8ล้านก็ไร้สาระสำหรับเรา มันไม่ได้ไร้สาระขนาดนั้นคือเราไม่ได้ตังเหลือขนาดนั้น
เรามีภาระ
ใช่เรามีภาระแต่ว่าไม่
ที่ต้องเอาโปะ ตรงกันไหม
ได้หวังไม่ได้หวังเอาตรงกันครับตรงกัน
เอาไปต่อทุน
เอาไปต่อทุน
เป็นงวดหน้านะ
ต่อเอาไปต่อ เล่นต่อเล่นต่อ
แล้ว งวดหน้าเราจะมีคอนเทนต์นี้อยู่ป่าวะมึง
ก็ดูงวดนี้ก่อนครับ คนดูชอบก็ทำต่อครับแล้วจะเพิ่มไปเรื่อยๆ เอาให้ชิบหายกันไปข้าง ผมจะเป็นตัวแทนแห่งความชิบหายเองถูกยากสัตว์ ไอ้เหี้ยถูกยากชิบหายนะ
เฮ้ยทำไมตอนแรกก็ใบแรกมันเปิดมาถูกแล้วกูนึกว่ามันจะดีแล้วนะเว้ย
ไม่หรอก
ฟุกเนาะหยิบมาถูกเฉยเลย
มันฟุก เหมือนเตรียมอะเอาจริงไม่ได้เตรียมนะ
ไม่ได้คัดมาเลยนะ
ไม่ได้คัดไม่ได้คัดจริงๆสาบานได้เลยว่าไม่ได้เตรียมเปิดมาอันแรกแล้วแบบถูกอะไม่ได้เตรียม
ไม่ได้คัดมาเปิดนะ เออนี่เราจะถูกแค่รางวัลสามตัวแล้ววะตอนแรกสามตัวหน้า
อุ้ย
แล้วก็2ตัวท้ายแค่นั้นเหรอวะ
ถ้าเราไม่ได้09เนี่ยมาช่วยเนี่ย
เพ่งเลยนะ
เจ๊งอยู่นะ
อันนี้ก็เจ๊งอยู่มึงนี่ก็ขาดทุนอยู่
ไม่ถึงกับเจ๊งหรอกแต่ขาดทุน
เยอะอยู่
ถ้าตอนเนี้ยแต่เราได้บุญ09อ่ะ ถูก3ตัวยังไม่คุ้มเลยว่ะ3ตัวก็ 4,000 อ่ะ
สองใบก็ 8,000 ป่ะ
เออ8ป่ะ เออก็ 8,000 เฮ้ยเราคูณผิดดิ
เมื่อกี้มัน 16,000 ก่อน
16,000 บวก 8,000 2รอบ 32,000 ไอ้ควาย
สาม กำไร จริงเหรอใช่ป่ะวะ
เออใช่ไหม
ใช่ป่ะวะระบบถูกป่ะวะ
เออกำไรละโอเค
โอเคโอ้ใจชื้น
เออจะซื้อ เฮ้ย
อะไร
ใบละ 4,000 เดี๋ยว
สอง
8,000
20,000
เอออีเหี้ยบวกเลขก็มั่วอีก
เออ บอก มั่วไอ้โง่
24,000
มึงอ่ะ16,000 บวก 8,000 เป็น 24,000 เราต้องหาคืนอีก 6,000
เฮ้ยแต่มันก็เข้าเนื้อน้อยอยู่นะ
อ่ะเข้าเนื้อน้อยแต่ โหทุกคนพูดตรงๆกูตรวจมาถึงตรงนี้นะ
เริ่มท้อแล้วเนี่ย
แม่งไม่น่าเสี่ยงเลยคอนเทนต์นี้แบบ ถ้าไม่ได้09นี่คือยังไงอะ ขออีกใบนึงอะ
ใบหนึ่งก็โอเคอยู่
รางวัลเฮียอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่
นี่เลขหน้ายังไม่ถูกเลยนะเอ้ยเลขท้าย 3ตัว
เลขท้ายยังไม่ถูกเออ ยังดีนะแม่งเพิ่มเลขหน้ามาแต่ก่อนไม่มีใช่ไหม
อืม
แหม จริงๆอะก็กำไรตลอดป่ะไอ้สลักอะ
อืม
กำไรตลอด แบ่งคนจนบ้างจริงๆกินแบ่งกับรัฐบาลอะ
ไม่
คนจนคนไม่ใช่คนจนไอ้คนทั่วไปก็หวังคนจนก็หวังกับหวยคนรวยก็หวังกับหุ้นคือมันเป็นทางหนึ่งเนาะที่เขาต้องการพึ่งแบบ
โชคอะ
พึ่งโชคแต่ผมมองว่ารางวัลแบบ รางวัลพูดตรงๆนะ
น้อยไปหน่อย
เออกระโปงอูดอะมัน
ถูกมันเปอร์เซ็นต์ถูกยากเกิน
ไม่ได้ถูกเออมันถูกยากเกิน3 7 3 3 4 2ปั๊บ
มันไม่เขียวเลยเหรอมึง
นี่ทุกคนผมตรวจชุดมาแล้วนะนี่ ตอนนี้เหลือแค่นี่พวกแบบเศษและ ขาดทุนว่ะ ถ้าถูกใบเดียวก็อีกเท่าไหร่ 2,000 ป่ะเฮีย 2,000 ก็ยังดีตอนนี้
2,000กูก็เอาแล้วตอนเนี้ย
2,000 ก็เอาแล้วตอนนี้อ่ะ
เออ ไม่มีแบบเลขท้าย3ตัวมันถูกยากขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เชี่ยเอาจริงป่ะ
เออ
คือไม่คิดว่าจะได้ทุนคืนอะไรหรอกคือหวัง10,000ก็จริงแต่พอตรวจจริงๆก็แบบเชี่ยมันถูกยากจังวะ198003
มันก็ยาก
ก็ตรวจ
เฮ้ยอันนี้เลขหน้าถูกแน่เลยอ่ะกูจำกูเลขนี้ได้
อย่าพูดงี้ โอ้
นี่ไงจริงๆกูจำ
ฮะ
เฮ้ย
เลขนี้ได้
เลขอะไร
454เมื่อกี้ที่ตรวจอ่ะ
อีกเท่าไหร่ 4,000 ป่ะ
โช
แปะเอออันนี้
โช
4,000
มึงจะ8อย่างเดียวเลย
นี่ จริงๆกูจำเลขหน้ามันได้454ที่ถูก
ถูกครับ เท่ากับเราได้ตอนนี้30,000เป๊ะ
ใช่ปะเบลอะไรฮะ
ใช่จาก 26,000 18,000เอ้ย
ก็เป็น 4,000ถูกละเออ
4เอ้ยไม่ใช่ 28,000 ก็ 16,000 บวก
เออใช่เมื่อกี้
8,000 เป็น 24,000 24,000บวก
สองหมื่น ใช่
4,000 เป็น 28,000 น่าจะประมาณ 27,000 รวมจ่ายนู่นจ่ายนี่
เออกูจำเลขได้
ตามหาอีก 3,000 เอ้ย 2,000 อ่ะตีไป
กูว่า กูตรวจยังมีสิทธิ์ถูกมึงตรวจเท่าไหร่ก็ไม่เห็นถูกเลย
กูตรวจเท่าไหร่ก็ไม่ถูกกูตรวจทำไมวะ
เออ
หรือกูไม่มีดวงกับการเล่นหวยจริง
ใบสุดท้ายแล้วเวล
ถ้าเวลตรวจถูกเอา Roblox ไปเลย
ใบนี้จะเป็นของเวล ถูกรางวัลที่สองขึ้นมา
มันก็หวังเยอะมันไม่ถูกหรอกไอ้นี่หวังเยอะ จบ
ไปได้แล้วหมดประโยชน์แล้วเวลอะ
อ่ะทุกคนตอนนี้ก็เหลืออีกใบไว้ผมลืมอาจารย์น็อต8นำ ไม่ได้หมิ่นนะแต่ผมว่า ถูกเยอะ8นำจริงแต่เหลือเลขอีกกี่ตัวข้างหลัง10ตัวอาจารย์น็อตแล้วก็อันนี้ของพ่อซื้อมาเป็น5ชุดเหมือนกันเอาของพ่อก่อนอาจารย์น็อตเก็บไว้เดี๋ยวเวลตรวจอาจารย์น็อต
ปาด
ไม่ถูก
ไม่ถูกหน้าบึ้ง อาจารย์น็อตความหวังสุดท้ายอาจารย์ ให้ลูกกด
อะ
พลัง3คนกด1เดี๋ยวอย่าพึ่งนะ
ตัวสีฟ้าพร้อมกันนะ
สีฟ้านะ1 2 3
อาจารย์น็อตค่ะ
อาจารย์น็อตเขาดังเหรอตอนเนี้ย
ดังมากเลยค่ะ
1 2 3เย้ ไม่ถูกทุย จริงๆอ่ะเราซื้อไปประมาณ 32,000 1,000 2 33,000คิดว่านะแล้วเราได้คืนประมาณ
กว่า
28,000 แบบไม่หักภาษีแล้วน่าจะโดนหักประมาณ 27,000 แล้วมั้งหรือค่าแรกเขาเรียกค่าแรกปะ ค่าแรกรางวัลไม่เชิงก็ภาษีด้วยค่าแรกรางวัลถือว่าคลิปนี้เราก็ประสบความสำเร็จอยู่ที่แบบไม่ขาดเยอะ
ถูกนะเออ
เออ
คือเราอยากได้จริงๆแค่10,000 เดียว10,000 เดียวโอเคละ ถือว่าเราได้แบบเยอะอยู่ครับ
สองใบเอ้ยสามใบ
ก็มีเลขหน้า3ตัว3ใบแล้วก็เลขท้าย2ตัว8ใบต้องขอบคุณบารมี09จริงๆถ้าไม่ได้09เราไม่ถูก09นะเว้ยเราจะถูกแค่นี้จาก 30,000 บาท
อันนี้ก็12,000แล้วนะ
12,000
ใช่นี่ก็12,000
อ่ะก็โอเค แล้วถ้าไม่ถูกเลย มันจะมีงวดที่เป็นไปไม่ได้ป่ะ
มึงก็เกินไปเพราะว่า300ใบมึงไม่ถูกเลยนี่ก็คือมึง
โหดเนาะ
มึงไม่ต้องเล่นแล้วล่ะหวยชีวิตเนี้ยมึงเลิกเลยนะ
ก็ไม่แน่นะ เราลองอีกงวดไหมคนดู อยากให้ลองอีกงวดไหมครับ ถ้าคลิปนี้ยอดดี เดี๋ยวผมจะลองอีกงวดครับ500 ใบไปเลย
ที่เหลืออันนั้นทำอะไร
ที่เหลือ
ไม่ต้องกินละข้าวเนี่ยมึงมาไปต้มกินอันโน้นอ่ะ
ถือว่าเราประสบความสำเร็จนี่ครับที่เหลือ ทุกคนถ้าชอบคลิปนี้อยากให้ผมซื้ออีกนะครับผมบอกเลยว่าจะซื้อกี่ใบรอบหน้าอาจจะเป็น500ใบก็ได้ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันเยอะขึ้นมันจะขาดทุนเยอะขึ้นไหมรอบนี้ถือว่าโอเคถ้าทุกคนชอบจริง ผมจะทำให้ทุกคนครับไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย